ด้วยภารกิจในการผลิตนายทหารชั้นประทวนหลักให้กับกองทัพอากาศ โรงเรียนจ่าอากาศซึ่งรับผิดชอบการฝึกศึกษาอบรมนักเรียนจ่าอากาศ ให้มีความรู้ความสามารถในสายวิทยาการต่างๆ จึงได้กำหนดคุณวุฒิการศึกษาผู้ที่จะเข้ารับการศึกษาต่อในโรงเรียนจ่าอากาศดังนี้ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สามารถสอบคัดเลือกเข้าศึกษาในเหล่าทหารช่างอากาศ เหล่าทหารสื่อสาร เหล่าทหารสรรพวุธระยะเวลาศึกษาสามปี ผู้ที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก แผนการเรียนวิทย์คณิตหรือเทียบเท่า สามารถสอบคัดเลือกเข้าศึกษาในเหล่าทหารแพทย์ เหล่าทหารต้นหน เหล่าทหารอุตุ เหล่าทหารอากาศโยธิน เหล่าทหารสารวัตรระยะเวลาศึกษาสองปี สำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก แผนการเรียนอื่นๆหรือเทียบเท่า สามารถสอบคัดเลือกเข้าศึกษาในเหล่าทหารอากาศโยธิน เหล่าทหารสารวัตรระยะเวลาศึกษาสองปี ผู้ที่จะเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนจ่าอากาศจะต้องเป็นชายโสดสัญชาติไทย บิดามารดามีสัญชาติไทยโดยกำเนิด ผู้สมัครที่ใช้วุฒิการศึกษามัธยมศึกษาปีที่สาม จะต้องมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี และผู้สมัครที่ใช้วุฒิการศึกษามัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่าจะต้องมีอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี มีผลการศึกษาคะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ การสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศผู้สมัครจะต้องสอบภาควิชาการ ห้า วิชา คือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และสังคมศึกษา ผู้ที่ผ่านการสอบคัดเลือกภาควิชาการแล้วจะมีสิทธิทดสอบความถนัดและวิภาวะวิสัย สอบพละศึกษา ตรวจร่างกายทางแพทย์ และสอบสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศต่อไป นักเรียนจ่าอากาศไม่ต้องเสียค่าบำรุงการศึกษา ทั้งยังได้รับเครื่องแบบเครื่องใช้อุปกรณ์การศึกษาที่พักพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้รับการประกอบเลี้ยงอาหารวันละสามมื้อได้รับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงตามที่ทางราชการกำหนด นักเรียนจ่าอากาศจะได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีและฝึกปฏิบัติกับอุปกรณ์ที่ทันสมัยจากหน่วยงานต่างๆทั้งในและนอกกองทัพอากาศตลอดจนการฝึกวิชาทหารให้เป็นทหารอาชีพ มีความเข้มแข็งอดทนฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรม ความเป็นผู้นำเพื่อให้กล้าทำกล้าคิดกล้าแสดงออกและเป็นคนดีของสังคม เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้รับการแต่งตั้งยศเป็นจ่าอากาศตรี และบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยงานของกองทัพอากาศ ทั้งยังสามารถใช้วุฒิการศึกษาไปสมัครเข้ารับการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและระดับปริญญาตรี ในสถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน สำหรับผู้ที่มีผลการเรียนดีและมีคุณสมบัติตามที่กองทัพอากาศกำหนดจะได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนทุนของกองทัพอากาศศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมทหารหรือศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในสถาบันอุดมศึกษา การสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศในแต่ละปีได้กำหนดรับสมัครทางไปรษณีย์ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมและรับสมัครด้วยตนเองประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ ผู้สมัครจะต้องเตรียมหลักฐานเอกสารการสมัครได้แก่ หลักฐานแสดงวุฒิการศึกษาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้าน และหลักฐานการขอรับสิทธิพิเศษถ้ามีอาทิหลักฐานการฝึกวิชาทหารหลักฐานแสดงว่าเป็นบุตรทหารข้าราชการหรือลูกจ้างที่ได้รับสิทธิพิเศษสำหรับผู้สมัครทางไปรษณีย์นอกจากเอกสารดังกล่าวแล้วจะต้องเพิ่มรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วอีกจำนวนหนึ่งรูป จ่าอากาศคือหัวใจของกองทัพ สนใจสมัครเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ โรงเรียนจ่าอากาศเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่สิบถนนพหลโยธิน แขวงสนามบินเขตดอนเมืองกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ เยื้องกับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด หก สาม หรือที่เว็บไซต์โรงเรียนจ่าอากาศ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ที ที เอส ดอท อาร์ ที เอ เอฟ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช
ศาสนา ที่พระผู้ใน เทิดไว้ มิให้ใครมาย่ำยี หากศัตรูไม้มุงจม